เฮียมันอยู่กี่โมงน่ะ
จูเนียร์ไปไปรดน้ำต้นไม้กันไปให้อาหารปลาด้วย
นาฬิ เฮียมันนาฬิกากี่โมงนั่นน่ะฮะ
อ่า อ้าวอะไรน่ะวัวชน
เมื่อชนประตูพัง
เนี่ยอะไรนะว้าว
อีกมากถุง
นี่นายจะเอาไหนอ่ะ
อันนี้โนแมนเฮียจัสเฮ
เนี่ยเอาหมด
น้องจูเนียร์ถุงอะไรเนี่ย
มาก
ชอบหรือเปล่า
จูเนียร์มาแกะนี่อันนะวางแกะเลย
แกะอะไรอ่ะ
แกะถุงออกนี่ชิลลี่
เรียกไง
เฮ้ย
สอง
โซโซ
สาม
ชิลลี่อีกแล้ว
ยินดี
ชิลลี่
ยินดี
ชิลลี่ ชิลลี่ ปีโป้ชิลลี่
บักกี้ขนมอ่ะ
ปีโป้อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้ว
เย้ เราชนะ
ปีโป้สีแดง
เราชนะ
หมดไปแล้วถึงนี้จูเนียร์เอาออกหมดยัง
โอเค ของเราเต็มจัง
เหลือแกะอันนี้ โอเค ชิลลี่
อะไรอ่ะฮะ
เนี่ยมาแล้วเดี๋ยวค่อยแกะ
รถไฟ รถไฟของจีเนียร์
โตโซชิลลี่ชิลลี่ชิลลี่โตโซ
อันนี้อะไรอะล่ะขอบคุณค่ะพ่อฮะ
อะไรไม่ใช่ของซานต้าหรือเปล่า
ใช่
มันคือ
รถไฟ
คือของซานต้าซานต้าให้
มันคือรถไฟใช่ไหมเฮียมันคือรถไฟใช่ไหม
ไม่ใช่ มันไม่ใช่รถไฟนั่นน่ะ ใช่หรือเปล่า
ใช่
ไม่รู้แต่ที่แน่ๆซานต้าให้มา
ดู
จูเนียร์มาแกะอันนี้กัน มันคืออะไรเนี่ยเนี่ยอยากรู้
ดู
รถไฟขบวนเลย หรือเปล่า อันนี้ อะไรจูเนียร์
โอ้ยนี่ของเรา
มันคือ
เรา
รถไฟ
ไฟ
หมดยัง เดี๋ยวนี้
ราง
อันนี้น่าจะไม่ใช่รถไฟ
ราง
เป็นรางสี่อัน ทางโค้งด้วย
นี่
จูเนียร์นี่คือของทั้งหมดที่ซานต้าเอามาให้ ดีใจไหม
ดีใจ แล้วก็เอารถไฟมาด้วย
จูเนียร์ชอบไหม
ชอบ
อืมอันนั้น อันนี้มีฐานด้วยนี่จูเนียร์ของที่ซานต้าให้อะจูเนียร์ชอบอะไรมากที่สุดเหรอ
รถไฟ
แล้วของกินที่ซานต้าให้จูเนียร์ชอบอะไรมากที่สุด
พี่โป้และสีม่วงพี่โป้ม่วง
เนี่ย ชอบปิโป้สีม่วง
หืมอีกแล้วเหรอ
ไม่ชอบกิน
เอ๊ะหนูก็ชอบ
ของที่ซานต้าเอามาให้น้องจูเนียร์ชอบอะไรมากที่สุดครับ
ราง
ชอบอะไรนะ
รางรถไฟ
แล้วเฮียล่ะ
ปีโป้สีม่วง โอ้จะหล่นหมดแล้ว
เอาพ่อเมื่อกี้ฐานมันเอียง
จูเนียร์ของเยอะขนาดเนี้ย เรากินไม่หมดหรอก เดี๋ยวเราจะปลอมตัวเป็นซานต้า
ใช่
และเราจะเอาขนมไปแจกเพื่อนๆกัน โอเคไหม
ใช่ โอเค
ไป
เอ๊ะเราจะเอาของเล่นมาให้ดู
น้องจูเนียร์เอารถไฟไปแจกได้ไหม
ไม่ได้
เอาไปแจกเถอะ
ไม่ได้ นี่มันของซานต้า
ของซานต้า
ต้าเอามาให้เรา
มาให้น้องจูเนียร์เอาไปแจกเพื่อนก็ได้นะ
ไม่ได้
ได้หรือเปล่า
ไม่ได้